สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นะคะจะมาทำปอเปี๊ยะทอดค่ะ ปอเปี๊ยะทอดไส้ผักต่างๆนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับกับวุ้นเส้นนะคะ
นี่น้ำปลานะคะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็ใส่เมกกี้นะคะ เมกกี้ใช่ไหมเรามี เมกกี้จ้า
ซอสหอย
ซอสหอยนะจ๊ะ อูปูดิเปียอยากกินอ่ะแม่
เราก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลยค่ะ ของคุณแม่ก็จะใส่น้ำมันหอย
อยากกินซอสหอย
น้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ
แล้วก็ผัดจ้า เหมือน นี่คืออะไรแม่น้ำเหรอ
อืม
น้ำเห็ดเหรอ
อืม
อุ้ย อันนี้หมูจ้ะ แล้วก็ผัดจ้า รู้สึกผักมันจะเยอะกว่าหมู เหมือนข้าวผัดอเมริกาเลย ใส่แครอทจ้ะ
ใส่
ทำไม
แครอทลงไป
ของมันอ้วนมันน้อยทำไมผักเยอะจัง
อืม อ้าว ผักมีประโยชน์ เราก็ต้องกินผักเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่อ่ะ
ใช่สิ นี่นะคะผัดไปได้สักพักหนึ่งเราก็ใส่เห็ดหอมลงไปเลยค่ะ เห็ดหอมแม่ซื้อเป็นเห็ดหอมแข็งนะคะ เราก็มาแช่น้ำแล้วก็หั่นเอาเนาะ แล้วก็น้ำที่แม่เติมไปเมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นน้ำที่แช่จากเห็ดหอมนะคะ เราก็ผัดลงไปเลย ให้เขาสุกนะ รสชาติปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ว่าเราชอบรสแบบไหนเนาะ นี่แม่ก็จะผัดไส้เตรียมไว้ก่อนนะคะ เป็นไส้ปอเปี๊ยะนะคะ หลังจากที่ผักสุกได้ที่แล้วแม่ก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลย แล้วก็ผัดต่อไปนะคะ มันก็จะเหมือนกับผัดวุ้นเส้นเลยเนาะ แต่ทีนี้เราเอามาทำเป็นไส้ปอเปี๊ยะ ให้วุ้นเส้นของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะให้เขาเย็นตัวลงนะคะ แล้วเราก็เริ่มห่อ ปอเปี๊ยะแล้วก็ไปทอดกันเลยค่ะ เราจะมาห่อปอเปี๊ยะกันนะคะ แต่วันนี้ที่แม่จะใช้เป็นแป้งห่อโรตีนะคะ ซึ่งเราสามารถหาซื้อได้ง่ายนะคะ ถ้าใครไม่มีแป้งห่อปอเปี๊ยะนะคะ เราสามารถใช้นี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปห่อกันเลยค่ะ นี่นะคะ มีคนแอบกินไส้ของเรานะคะ แอบกินไม่ว่าแถมมาเล่นอีกต่างหากเลยสิเนี่ย
สวย
สวย ไป เดี๋ยวเราไปห่อปอเปี๊ยะกันค่ะ
ก็ธรรมดาธรรมดา
เดี๋ยวเรามาห่อปอเปี๊ยะกันนะคะ ก่อนอื่นนะ ไส้ที่เราผัดไว้นะคะ แห้งแล้ว คือหมายความว่า อะไรอะลืม <laughs> มันหายร้อนแล้ว โอ้โห สตันไป10วิ อ่ะ ใส่เยอะไป ใส่ให้พอดีนะคะ แล้วก็กะเอา เราก็ม้วนเลย
ใช่
ม้วนดึงมาเลยนะคะ นี่
คนให้เท่ากันให้มันเป็นเนื้อเดี๋ยวหนูเป็นคนเทเองนะ เพราะว่า มันจะเป็น
เดี๋ยวเราก็ใช้แป้งเปียกนะคะ แปะตรงนี้เลย เดี๋ยวให้น้องกีตาร์ทำนะคะ ตรงนี้
นี่ พอยัง คนต่อ
เสร็จแล้วนะคะเราก็
ให้มันเหนียว
ม้วนลงไปเลยค่ะ ปอเปี๊ยะของคุณแม่ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้นะคะ หน้าตาน่ารับประทานนะ ขนาดยังไม่ทอดเลยเนี่ย โอ้โห ชมฝีมือตัวเอง ไปกันต่อค่ะ
เนี่ย ดูสิ เอาแปะคนให้ละเอียดเลย เตรียมแปะ ที่ทอดมาแล้วค่ะ
ทำปอเปี๊ยะอยู่ได้ยินลูกชิ้นทอดมาแล้ว <laughs> หิวแล้วสิ
มาจ้ะเดี๋ยว
มาจ้ะ
เราจะมากินกันเลยนะคะ
กินอะไรคะยังไม่เสร็จเลยค่ะ มาแปะเลยค่ะ
ต้องเอากินกันค่ะ ไม่ต้องเกรงตัว
คือแม่ใส่ถุงมือข้างเดียวเนี่ย คือโดนแย่งไปนะคะ อีกข้างหนึ่งเลยไม่ได้ใส่เลยค่ะ
<laughs>
<laughs> เอามาเลย คุณยายถามกินไหม
กิน
โอ้โห
อย่าแย่งถุงมือนะ
ลูกฉันกินทุกอย่าง ลูกฉันกินทุกอย่างนี่ ก็ได้อีกชิ้นหนึ่งแล้วนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ นี่นะคะ ปอเปี๊ยะที่เราห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ถุงนึงเนี่ยก็จะได้ประมาณ11อันหรือ10ถึง12อันนะคะ ถุงของแผ่นไอ้นี่นะคะ แผ่นโรตีนะคะ นี่ หน้าตาประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ
แม่
ค่อยๆใส่ลงไปเลย
โหเราขอไปหา ไหนคะ โอ้แหกตามมาเลยเหรอคะ มาทำหนังจระเข้กัน ค่ะยายอย่างนี้น้องจะมีขู่นะคะตาโตมีจักก่อนดีค่ะโยค่ะ เดี๋ยวพี่ทำให้นะคะเดี๋ยวพี่ทำให้ อุ้ยน้องเนยหมดแล้วค่ะน้องฮะ หนูเปลี่ย
กีตาร์ทำอะไรอะลูก
นใจกับเอากุ้งเต้นแล้วค่ะ ฮะเปลี่ยนใจเอากุ้งเต้นแล้วเหรอคะ กุ้งเต้นกับพี่ค่ะตอนนี้กำลังทำกุ้งเต้นให้เขาอยู่เลย เคาะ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 กันค่ะนี่ค่ะทุกคน อู้ อะไร กุ้งเต้นเราอยากทำหรอ นี่แหละ ว้าว
เราจะทอดให้เหลืองนะคะเหลืองแป้งกรอบนิดๆนะคะเพราะว่าไส้ข้างในเนี่ยมันสุกหมดแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปอเปี๊ยะฝีมือคุณแม่นะคะ นี่นะคะปอเปี๊ยะของแม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยค่ะ
รู้สึกน่ากินมาก
ชิม ไม่ทันไม่ทันกินมือดีกว่า อืม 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 เป็นไงลูก กรอบ
อร่อย
อืมอืมกินใหญ่เลยอ่ะ อืม น้ำจิ้มนะคะจะเป็นน้ำจิ้มบ๊วยนะคะแม่ซื้อน้ำจิ้มบ๊วยมานะคะ อืม
อร่อย กินแล้วมันเหมือนชีส
ชีสเหรอ
ลองทำกันดูนะคะ ปอเปี๊ยะทอดค่ะ ปอเปี๊ยะทอดคุณแม่ใช้แป้งแผ่นโรตีนะคะ
อืม
ซึ่งการทำอาหารในครั้งนี้เนี่ยคุณน้องกีตาร์เนี่ยก็มีส่วนร่วมในการทำอาหารร่วมกับคุณแม่นะคะ จะมีการตอบคำถาม การถามคำถามในการทำอาหารแต่ละครั้งนะคะ ซึ่งน้องเป็นคนที่ช่างสังเกตแล้วก็
<chuckles>
ตั้งคำถามให้กับคุณแม่ค่ะ
อืม เราสองคนก็
อร่อย
ขอจบคลิปนี้ด้วยการปอเปี๊ยะทอดนะคะ มาชิมกันนะคะ การทำปอเปี๊ยะทอดแล้วก็ สวยเลยสองแม่ลูก กินได้สองคน <laughs> กินได้สองคนเพราะว่าทอดแค่2ชิ้นอ๋อไม่ใช่ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย